สวัสดีค่ะ พบกับมัมมี่แล้วนะคะ วันนี้จะพามารับชมโมเมนต์ของมีนปิง เมื่อแยกกันทำงานอีกครั้ง เมื่อคุณพี่ต้องไปทำงานที่มิลาน ประเทศอิตาลีกับพ่อก้อง ส่วนคนน้องต้องไปเดินแฟชั่นโชว์ในงานวันเด็ก แฟชั่นไอคอนที่เอ็มสเฟียร์ เมื่อต้องแยกกันทำงาน ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด แต่จะมีใครคิดถึงกันหรือไม่นั้น มารับชมกันเลยค่ะ ก่อนเริ่มซ้อม พบเด็กยืนตาแป๋วหนึ่งราย กำลังยืนฟังพี่ๆบีบงานอย่างตั้งใจ น่ารักจริงๆ พอเริ่มซ้อม น้องปิงมีความมั่นใจในการเดิน และเดินได้ดีมาก ทั้งหล่อ เท่ แม้แต่ในยามซ้อมก็ยังดูดีขนาดนี้ เดินจริงคงปังไม่ไหว ก่อนทำงานก็รับกำลังใจที่ดีที่ส่งตรงมาจากมิลาน จากพ่อพ่อและพี่มีน ได้กำลังใจดีแบบนี้ น้องปิงทำงานออกมาได้ดีแน่นอน ช่วงสัมภาษณ์ นักข่าวถามถึงพี่มีน ความที่พี่ไปนาน น้องปิงคิดถึง จนต้องอ้อนผ่านสื่อ ฝากถึงพี่มีนแล้วหนึ่งกลุ่ม สรุปคือหนูอยากไปด้วย หรือว่าหนูคิดถึงพี่กันแน่แป๋ว หนูอ้อนขนาดนี้ ทั้งพี่ ทั้งพ่อ คงใจอ่อนบ้างละ
พี่มีนไปพี่มีนน่ากลับวันที่สิบแปดสิบแปดใช่ครับไปนานมากก็แบบอยากไปอยากคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ คิดถึงใช่ไหมล่ะ เอออยากไปใช่
ช่วงฝากผลงาน น้องปิงได้ฝากผลงานคู่ ซีรีส์ที่กำลังจะออนในกลางปีหน้า และยังฝากผลงานละครทางช่องของพี่มีนที่กำลังจะออนในสัปดาห์หน้านี้ ห่วงใยกันขนาดนี้ ฝากผลงานแทนกันขนาดนี้ ก็เห็นจะมีแต่แฟนกันเท่านั้นละ
ครับก็อ่าก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าช่วงกลางปีนี้จะมีซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับ on ทาง Viu Original นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่มีนจะมีละครเรื่อง
ใช่ใช่
รักท่วมทุ่งนะครับ ช่องสาม เวลา หนึ่งทุ่มนะครับ ก็จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ อ๋อโอเคก็ฝากทุกคนไปรับชมด้วยนะครับรักท่วมทุ่งครับเตมอนฮะเตมอนฮะ
โอเคไม่ได้เราตอบถูก ไม่มีหนิ โอเค โอเคนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เปมโมคอลเลกชันสามกำลังจะผลิต น้องปิงฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยกันอุดหนุน ช่วยกัน support น้องตลอดมา ผลิตรอบไหนก็ไม่พอกัน และน้องปิงก็ยังไม่ลืมที่จะฝากอัธมิตรของพี่มีนอีกด้วย ความห่วงใยกันตลอดเวลา ถึงแม้อีกฝ่ายจะไม่อยู่ แต่ก็ยังมีความห่วงหาต่อกัน นี่คือความน่ารักของมีนปิง ที่เราจะเห็นโมเมนต์นี้อยู่เสมอ
หน่อยลูกแพมโมตอนนี้ยังไงคอลเลกชันใหม่มีไหมปิง
เทมโมตอนนี้กำลังทำคอลเลคชันสามครับ แต่ว่าตอนนี้
คอลเลกชันสาม
ใช่กำลังกำลังคุยคุยอยู่ครับ
โอ้ เออ
แต่ว่า
ร้อน
ยังยังยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งครับ
เออ เออร้อนออกมาก็คือยอดหมดตลอด
ใช่ครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนเทมโมด้วยนะครับ
เออ
รักแฟนคลับทุกคนนะครับ
จ้าอาร์เตมิสหน่อยไหมอาร์เตมิสให้พี่เขาหน่อย
อาร์เทมิสนะครับก็
อาร์เตมิส
อ่ารอคอลเลคชันสองนะครับอาร์เทมิสนะครับผม
คอลเลคชันต่อเอาของพี่มี
ของคุณมีนิชคุณนะครับกับคุณชาร์มมิ่งนะครับ
อ่า <laughs> โอเคขอบคุณจริงครับ
ฝากพ่อก้องกับนิชา ตอนนี้อยู่ที่มิลาน ประเทศอิตาลี ก็ได้ส่งภาพและคลิปเพื่ออัปเดตให้กับ เอฟ ซี ได้ดูอยู่เสมอ พ่อก้องยังส่งภาพและคลิปอาหารมาแกงน้องปิง งานนี้ถ้าเจ้าเด็กเห็น มีหวังต้องงอนพ่อแน่ๆ และอาหารแต่ละอย่างน่าทานทั้งนั้น โดยเฉพาะไอติมของโปรดเจ้าเด็กทั้งนั้นเลย นอกจากจะแกงลูกชายคนเล็กแล้ว พ่อก้องก็ยังแกงลูกชายคนโตด้วย
ไม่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  พัก มะเขือเทศลูกเดียวยังไม่ได้เลยเหรอ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ที่กำลังเติบโตอย่างสวยงาม จับมือกันเดินไปด้วยกัน งานปังตั้งแต่ต้นปี รอชมผลงานและเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปค่ะ